แม่นพอยังบ่ได้แล้ว
ปีนหัวมาพี่เด้
มาถ่ายไปสิก็ได้เป็นหัวพี่เพิ่น
เดินปีหน้า
ใช้สร้างแค่คนสร้างน่ะ
ว่าเป็นหัว
เจ้าเจ้า
เพิ่นนี่แหละท่าน
อันนี้บ่
โดย
เจ้าเจ้า
สองคนบ่
ถ้าเป็นหมู่หักหมู่แพงเพิ่นแล้วมาซอยเพิ่น
ซอยกันเนาะ
เออ
โดย
อันนี้เขาตัดออกบ่นี่
ตัดออกเพราะว่ามันบ่มีปัญหาหยังดอกตัวนี้หั่นน่ะ
ตัดออกท่านเพราะว่า ในซีบ่มีท่านเลยเพราะว่า
ตั้ง
โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าเนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาหาทางครอบครัวแม่เอเพิ่นพอดีว่ามื้อนี้มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือมื้อที่ว่าทางแม่เพิ่นเนาะได้บอกให้กับสร้างพี่น้อง มาดำเนินการเรื่องปลูกเฮือนปลูกชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือทางสร้างเพิ่นน่ะได้ยกเสาขึ้นเป็นที่ห้อยแล้วล่ะเมื่อนี้นะทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องมาสองคนมื้อนี้ก็ได้มากับบ่แสนเพิ่นเนาะบ่แสน มาทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพิ่นนี่เด้อเนาะ กำลังจับกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะเอาบ่แสนสบายดีเนาะสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอามาให้บ่จิตบ่นี่
โอ้มาต้อนเพิ่นอีกแล้วเนาะ
มาต้อนบ่ ของบ่จิตได้อจ้ะ
เจ้าพี่น้องเนาะ
ใหญ่แล้วแม่นบ่
บ่คิดจะได้ซื้อกินไปเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ขนมนี่ก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องเนาะ
คักอยู่คักอยู่
คือมาต้อนเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นแลมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิเป็นมือกล้องให้ทาง บ่แสนเพิ่นนำและก็สิพาทุกคนเนาะ
เลย
มาเบิ่งว่าเพิ่นย่อเฮือนใหม่ขึ้นนี่ สิแบบกว้างส่ำใดเนาะบ่แสน
แม่นเพราะว่า
อืม
ก็เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็มื้อนั้นก็ได้มาบอกเพิ่นแล้วอะนะ
อืม
ว่าคือว่ามีเครื่องอิหยังบ่พออยู่หั้นนะ
ไปซะเนาะจั่งใดก็ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะพ่อพี่น้อง
โดย มันฮ้อนแลดเนาะพี่น้องเนาะหน้าก็เป็นสิงี้ๆนะจักหน่อย
แม่นบ่โอเคซะเนาะพ่อพี่น้อง
เลื่อม
เดี๋ยวสิเป็นมือกล้องให้ดอกบ่แสนเด้
เพราะว่าบ่แทนมีแนวหิวนะก็สิว่านะพี่น้องเนาะ
มีในหิวเนาะ
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเนาะ
<laughs> โดย
นี่เรียบร้อยพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าจักคนแล้วบ่แทนซื้อมาเลยแล้วนี่
โอ
5 ข้วดนี่
หาขวดเนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้เด้เนาะเด็ดเล่และก็ เดี๋ยวเบิ่งตามต้นไม้ใบหญ้าพี่น้องก็คักอยู่ได้เนาะ
ไปก็จอดรถไว้นี่เนาะ
อืม
งัวพี่น้องเนาะตื่นขนาดเนาะขนาดยามเร่งนี่เนาะบ่จิ
ยามแลงเนาะ มันก็คล้ายๆแหละเปอร์เซ็นต์เนี่ยบัดนี้
เนาะ
ฝนตกเลยเด้
มันจะมีหญ้านำนี่เนาะ
แม่นมีหญ้าเลย
ยังแบบเล่มอยู่พี่น้องเนาะ
ตั้งขึ้นแล้วพี่น้องเฮือนของเพิ่นเนาะตั้งขึ้นแล้วเนาะ
ตั้งจะได้นี่พี่น้องเนาะ
จ้างเท่าไหร่ก็เปอร์เซ็นต์ค่าสร้างเพิ่นนะ
3 ล้านบ่จิ
3 ล้านนี่คือแล้วเบิดเลยแม่นบ่
เอาแล้วเนาะ
เท่าแล้วเนาะ
แต่ว่าเครื่องเขาบ่พอเลย
บ่
แม่จ้างให้เพิ่นจ้างเพิ่นในงบ3 ล้าน
แต่ว่ายังบ่ทันตัวเท่าแล้วเพิ่นได้จังจ่ายเงินแม่นบ่
แต่ว่างบแต่ว่าเฮือนน่ะเจ้างบเฮือนน่ะ ซื้อเครื่องให้อย่างไรยังบ่พอหมด
ยังหยังนี่
หลายอย่างอยู่เลยพี่น้องเครื่องพวกมันพวกหยังก็ยังบ่มี
สังกะสียังเนาะ
แม่จังกะสีก็ยังอยู่
ข้าวตอกสังกะสีก็ยัง
มาปะพาไปเบิ่งน้องไล่เบิ่งกันเพราะว่า
บ่ไปซะ
บ่แซน ซื้อไม้มาให้เพิ่นน่ะวันนี้น่ะเพิ่นโทรมาหาบ่แซนเมื่อวานนี่น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ลมแดดเนาะ
โอ้
แนวกันลมบ่แซนก็บ่มีแล้วบัด
<laughs>
มันหักแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
แบบนี้เลยบัดนี้น่ะ
ไปซะเนาะระมัดระวังเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถามเพิ่นเมื่อวานเนี่ยเพิ่นโทรมาหาบ่แซนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว่า
อืม
ไม้ที่ว่าบ่แซนซื้อมาให้น่ะมันหนาน้อยโพดว่าน่ะแล้วมันหัก้ว่านะ
โอ
ก็เลยเพิ่นน่ะ
โอ้
ให้เขาเจ้ามาส่งไม้ให้ใหม่อีก
เออ
เอาหน้าไม้บัดนี้น่ะ ก็ยังดีแต่ว่าบ่แซนน่ะมีงบ ทางเงินภาคกูอุดเพิ่นไว้อยู่เนาะก็พอดี้ให้เพิ่นไปซื้อมาบัด
โอ โดยโดย
ก็คือว่ามีงบตัวนั้นน่ะ แต่สิแก้ไขไปได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะโอ้เบิ่งซะเนาะพ่อพี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะแต่ว่าจากที่เดียวเบิ่งนี่คือ ใหญ่เติบหนึงในพี่น้องเอ้ยเนาะนะเพราะว่าตอนนี้
เพราะว่าตอนแรกนะเขาว่าสิเฮ็ด4 เมตรนี่มันก็น้อยโพดมันก็จ่อโพดอะนะเก้าเสาเก้า
โอ้
เก้าตั้งเก้าเสาว่าสิเฮ็ดแบบจ่อโพดอะนะ
อ่า
วันนี้เพิ่นว่ามันบ่ได้ได้ว่านะ
โดยโดย
ก็เลย ไปตามเพิ่นบอกเพราะว่าตามสร้างว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ด
อ่า
สร้างเพิ่นก็สิฮู้ดีกว่าเฮาอะนะ
โอ้ ไปซะเนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเนาะคลิปนี้ก็ได้ ไผน่ะมาหาเด็กบ่น่ะ สบายดีด้า
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สวัสดีท่านเลย
โอ้โดยโดย
เด้อสบายดี โอ
เป็นจังไดนี่ฮะ
้ เดี๋ยวเอาล่ะขนม
ใส่นี่เลยเนาะเอา
ไปกินเลยขนมเด้อ
อืม
ตัวมื้อนี้เล็กน้อยคือลายแท้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไปกินนั่นล่ะเด้อ นี่ต้องซื้อขนมมาสิได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นถาต้อนจะได้นี่เนาะ
โดยท่าน
แล้วสบายนะ
โดยเอาสบายดีสบายดีเด้อเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งท่านผมมากันได้
อ๋อโต
ป้าตัวไปมีดร้านก็ไว้อยู่นี่
โอ้ยเท่านี้แหละท่านเลย
โอ้เกือบ
โอ้ยมีดท่านโอ้ยร้านเราท่าน
ร้านน้อยมะพร้าวพวกโคก
ร้านน้อยมาฝาก
โอ
เกือบเตะมีด้
อันปอกยังบ่
ตกกันนะ
บอกโหพวกโคกท่าน
โอ้โห
โด
เป็นจังได๋สร้างบ่
ป้า
ยมาซอย
โอ้
เล่นในสาง
เสี่ยวผู้สั่ง
ซอย ซอยในสาง
ซอยได้สั่งเป็นหมู่คู่กันเลยมาซอยเพิ่นน่ะนะ
เออ หมู่คู่กัน เออ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งก่อนเด้อ
โดยเอาสบายดีเด้อเนาะสบายดี
โดย เชิญท่านเชิญ
เห็นเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยท่านเพิ่น
ได้เอ้ยอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
สบายดีโอ้อยู่ดีมีแห้งอยู่
เออ เออ
โดยไม่ห้อยมาท่านใส่ท่าน
มา เบิ่งคนเนาะ
แล้วมาท่าน
ไปห่มพู
อ๋ออันนี้เขายังบ่ได้จัดบ่นี่น่ะ
โอ้
โดย
ยังบ่ทันได้จัด
ยังไม่
โอ้ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนซะเนาะไปซะเนาะเอ้ย
ฮะไป
อืม
โดยยังไม่ได้น้อยได้ท่านเลย 5 เมตรคูณ6
บ่จิต
เมตร
คือโพดคือโพแท้นี่เนาะพ่อพี่น้องงามได้เนาะ
เพราะแบบนี้มันจังเข้ากับเสาอะนะ
พี่ท่านพี่มาทางไหนพี่มันจะงาม
อืม
ใช้ทางหน้าอันนี้ว่าทางหน้าน่ะ
โดย
ทางไหน
ได้ทางหนา
ท่านี้ก็น่าก็แม่นพอยังไม่ได้แล้วมาถ่ายพี่ก็ได้เป็นหัวพี่
ใช้สร้างแค่คนสร้างน่ะ
เพิ่นนี่แหละท่าน
อันนี้บ่
โดย
สองคนบ่
เป็นหมู่หักหมู่แพงเพิ่นแล้วมาซอยเพิ่น
ช่วยกันเนาะ
เออ
โดย
อันนี้เขาตัดออกบ่นี่
ตัดออก
ตัดออกท่านเพราะว่า ในซีบ่มีท่านเลยเพราะว่าเขาตั้งเลยบัดเฮาเอาในแทงบ่มีเด้แทงกระเทิงอะนะแม่นว่าท่านเพราะว่าไฟเฮาบ่มีไฟฟ้าเฮาบ่มีประกอบยังแทงเอาเหล็กลวด ตั้งอะนะท่าน
มันเอาขึ้นแล้วมันบ่ได้น้อย
โดย5 เมตรคูณ6 เมตรท่านเลย โดย
จักเช้าก็
เก้า
เช้าเนาะ
เก้าเสา
อันนี้บินบ่
โดย
ที่ว่าไปเอาไม้
ซื้อไม้โดย
เพราะว่าเมื่อวานนี่ได้จึงว่าได้ไปเอาไม้ใหม่แล้ว
จ้าจ้าจ้า
อธิบายให้ฟังอยู่เนาะ
ไม่
โดย
อันมันน้อยบ่
ไม่น้อยไม่น่าชิดไม่
ยังบ่พอหลาย
อืม
ค้างคืนแล้วมันน้อย
บัดนี้นะไม้เฮาน่ะยังขาดอยู่บ่นี่
ยังขาดอยู่ได้ท่านยังขาดขาดหลาย
ไม่
ขาดหลายท่านขาดหลาย
เออ
เพราะว่าใช้ไม้ตัวนี้อยู่เทิงอีกยังใช้ไม้ใช้ยัวพางสิยังมันอีกนะท่านไม้ขาวมันยังโอ้ยยังขาดหลาย
ตอนนะ
ยังเป็นการตอนคือท่านเบิ่งและ
ประมาณจักอันเส้นชาแบบว่าสิ่งที่มันบ่พอนะ
เจ้าวันนั้นจังสิไล่เบิ่งเลย
ถ้าว่ามันยังบ่ถึง
เฮาขึ้นก็เป็นหยังขึ้นโค้งขึ้นหยังได้บ่
เออขึ้นได้ได้เบิดนี่
ได้เบิด
ไม้นี่ขึ้นโค้ง
แต่ว่า
ยังเบิดเลยจังซี่
บ่มันขาดไหนเหมือนเนาะ
บ่เจ้า
ข่าวมันขาดตัวใดแล้วจังสิไล่ให้
แม่นอันนี้
ขาดข่าวบ่ขาดยังบ่ทันรู้
โอ้
โค้งนี่ก็ยัง
พอแล้ว
เราเจ้า ขึ้นโค้งก็ยังบ่พอ
บ่ขึ้นโค้งนี่
เออยังบ่พอใหม่
บ่เฮาจังจัดมาใส่อีกสิ
เจ้าเอ้ย
ขึ้นโค้งแบบไหนมันขาดอันไหนเฮายังซื้อมาเพิ่มอีก
ให้มันเป็นรูปห่างเบิด
แม่น
รูปห่างเลย
รูปห่าง
จังว่ามาใหม่นะ
ไก่เบิดจังไล่ไหม
เฮายังจะกี่ซื้อแบบไหนได้ครับเฮาบ่
โดยแม่น
สมมุติเฮาสั่งมาตั้งแต่มันเหลือเด้
โดย
เด้
บ่แล้ว
ว่าไม้แต่ก่อนน่ะทั้งหมดแสนสร้างอันทางมาน่ะเป็นตัวนี้นี่เนาะ
โดยตัวนี้กับตัวนี้
มา
โดย
ตัวนี้มันน่ะมันน้อยบัดนี้
มันน้อย
เนาะมันบ่เข้ากัน
มันน้อยได้ไหมกลางน้อยอย่ามันอ่อนนะ
วันนี้บ่ว่านี่เพิ่นมาส่งตัวนี้ไหมเนาะ
เออหกตัว
หกตัวทั้งตัว ลุ่มแล้วก็ตัวเทิงเนาะ
เจ้า
โดย
ไม่
คักเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ
ไม่คือก็ไม่ค้าง
มาตรฐานเลย
เข้าแบบเลยเนาะ
มาตรฐานบ่มีตี
เพราะว่า
มีติงท่านเลย
ช่วงว่าแสนซื้อน่ะ มันคนละห้านเด้
โดย
มันบ่มีไม้น่ะ
จ้าจ้า
นี่น่ะ15
น่าสิมา
น่า15
ได้น่ะ15เลยได้เพิ่นเลย
เออ
15 6 เมตร
โดย
บัดนี้ไม้ที่8เฮานี่เฮาจะเอาไว้เฮ็ด
ขึ้นชั้นเทิงท่าน
ขาวเนาะ
ทางเทิงโดย
ขาว
จะไม่ขาว
โอ้
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิขาดจักโตบัดนี้เนาะ
โดย
แต่เฮา สิยัวมันได้จ้ะมีบ่สิยัวมัน
เด้สิยั่วขนาด10นี่เด้
เพิ่นไล่อยู่
ที่นี่ก็ได้เนาะสิยัวเนาะ
ได้เจ้า
สิยัวนี่ได้อยู่
ขึ้นเทิงได้เบิด
บัดนี้ข้อซองมันนี่ก็
สิยั่วในนาชิด
หน้าที่นี่ได้เนาะ
ชิดได้ใช่
เพราะไงก็เฮาเอาตัวนี้เป็นหลักนี่นะ
ตัวนี้มันทำน้ำหนักเด้ตัวนี้เด้
โดยตัวนี้ก็ตัวเทิงนะ
น้ำหนักเด้
โดย
แม่นๆ
แต่ว่าก็ไม่ตรง ไม้ตรง ไม้ตรงมันก็สิ
ໃຫຍ່ດີເນາະ. ຈັກຄົນກໍຍໍນີ້?
ນະ ບໍ່ພໍຫຼາຍ.
11
ຄົນ.
ປາ
11 ຄົນ.
ຕົງນີ້ຖ້າໄລ່ວ່າເທົ່າໃດ ຄວາມກວ້າງມັນ 50.
ຕົງນີ້ເປັນຫຍັງຈຶ່ງບໍ່ພໍເນາະ ເພາະວ່າຕອນທີ່ວ່າທາງບໍ່ແສນຊື້ນະ ເຮົາໄລ່ເອົາແຄ່ 10 ໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າຕອນແລກອະ ເຮົາວ່າຊິບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ຂະໜາດນີ້ເດ້.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ 4 ແມັດໜຶ່ງ.
4 ແມັດຄູນ 4 ແມັດ.
ແມ່ນ.
4 ແມັດຄູນ 4 ແມັດ ບັດນີ້
ຈົນປະກອບໄດ້ຮຽບຮ້ອຍໄດ້ 4 ແມັດຄູນ 4 ແມັດ.
ບໍ່ໄດ້.
ອັນນີ້ 6 ແມັດໄດ້ທ່ານ.
ບັດນີ້ມາເບິ່ງໃນແບບວ່ານີ້ວ່າ ມັນ 6 ແມັດຄູນ 5 ແມັດ ມ້າງໃໝ່ເຮັດໃໝ່.
ມ້າງໃໝ່ ປະກອບໃໝ່.
ອັນນີ້ນະ 6 ຄູນ 5 ອັນນີ້.
ໂດຍ.
6 ຄູນ 5.
ໂດຍ ແມ່ນ 6 ຄູນ 5.
ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ຕໍ່ທາງນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ ໂດຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຕໍ່ສະຫຼັບ ຍາວເລີຍຕົວນີ້.
ໂດຍ.
ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ຕໍ່ຕົວນີ້ເນາະ ຍາວເລີຍ. 6 ແມັດບໍ່ຕົວນີ້ນະ?
6 ແມັດທ່ານ.
6 ແມັດ.
ຕົວນີ້ລະໄດ້ຕໍ່ທ່ານນີ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຮອດເດ້ທ່ານ ທ່ານສັ່ງມາໄມ້ 4 ແມັດເນາະ. ອັນນີ້ມັນ 6 ແມັດຄູນ 5 ແມັດເນາະ. ອັນນີ້ຕ້ອງໄດ້ຕໍ່ ໂດຍ ຕ້ອງຕໍ່ນະທ່ານ ຢູ່ເທິງຄືກັນ ໄດ້ຕໍ່ຄືກັນ.
ເປັນຫຍັງ ເພາະວ່າມັນຕອນແລກນະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນ
ໂດຍ
ຊິມີບາງຮ້ານມັນກໍບໍ່ມີອີ່ຫຼີ.
ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນທ່ານ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ສັ່ງລ່ວງໜ້າໄວ້ເນາະ. ແມ່ນທ່ານ ເພາະວ່າເຮົາ
ເຮົາຈ້າງຊອຍຈັກຫຍັງຊີ້ໄດ້.
ໂດຍ ແມ່ນ ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າຖ້າຟັງໄປເນາະ ຖ້າເບິ່ງ
ໄປ ໄປເລື້ອຍທ່ານ ເພາະວ່າ
ຕ້ອງ
ທາງເທິງໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນໄລ່ວ່າ ໄມ້ຍັງບໍ່ພໍເທົ່າໃດ ຈັ່ງວ່າວ່າກັນ.
ມີແຕ່ວ່າເຮົາປະກອບເຂົ້າກັນກ່ອນເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອ້ ຍັງຫຼາຍທ່ານ ຍັງຫຼາຍ.
ອັນນີ້ເຮົາຊິເອົາໃສ່ຕອນໃດອັນນີ້ນະ?
ຕອນໃສ່ອັນນີ້ແລ້ວ ທາງເທິງ
ເທິງແລ້ວເບິດແລ້ວກໍ
ທາງເທິງແລ້ວ ຕົວນີ້ແລ້ວ ຄ່ອຍ
ຈັດລະດັບ
ງັດຂຶ້ນລະດັບ.
ເພິ່ນມີເຄື່ອງມືເດ້ບໍ່ແຊນ? ມີເຄື່ອງມືກິກຂຶ້ນເດ້.
ມີ ມີ
ໂດຍ ແມ່ນ ມີເຄື່ອງມືເອົາຂຶ້ນ
ເນາະ ນີ້ເນາະ.
ອາໄສໃຜກະວຽກໃຜວຽກມັນ.
ວຽກໃຜວຽກມັນ ທ່ານເອີຍ ເອົາໄປຫາໄອ້ນ້ອງມາຊ່ອຍກໍໄດ້.
ເອົາແບບ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເພາະວ່າເຂົ້າມາກໍຫາກຊ່ຳນີ້ກໍຢາກພໍດີເດ້ເນາະ.
ພໍດີແລ້ວ ເພື່ອໃສ່ຕີນນີ້ກໍບໍ່ທຳມະດາ.
ເພື່ອໃສ່ຕີນນີ້ສູງເດ້ທ່ານເອີຍ ເພື່ອໃສ່ຕີນນີ້ ຫ້ວຍ
ໄລ່ຮຽບຮ້ອຍ
ລະດັບຂຶ້ນເທິງອີກເດ້
ເນາະ. ພໍດີງາມ ພໍດີງາມ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວວັນນີ້ເນາະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ເອົາຫຍັງໃຫ້ທາງຄະນະເພິ່ນກິນມື້ເຊົ້ານີ້? ຕົ້ມໄກ່ບໍ່?
ເພິ່ນຕົວໜຶ່ງ. ກໍບໍ່ກິນແລ້ວ ຄົນ 10 ປາຍທ່ານເອີຍ ເພາະວ່າລູກຫຼານນີ້ເດ້ເຕັມໝົດໃນແຖວນີ້ນະ ມາຊ່ອຍເຫຼືອຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜ ມີແຕ່ແມ່ເຖົ້າຜູ້ດຽວແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍຮູ້ເນາະວ່າເຮົາບໍ່ມີແນ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າມາຍໍຊ່ອຍແລ້ວໜຶ່ງກໍແມ່ນ
ໃຫ້ເຂົາມາຍໍຊ່ອຍແລ້ວ ພວກຍໍຊ່ອຍແລ້ວເພິ່ນເມືອນະ ເຫຼືອແຕ່ຊ່າງເພິ່ນຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ ໃຜກໍມີວຽກໃຜວຽກ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເຮົາຫາເຂົາເຈົ້າມາຍໍຊ່ອຍ.
ໂດຍ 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 ແມ່ນ ໄປຫາເພິ່ນມາຊ່ອຍຊື້ ຊ່ອຍເຫື່ອຊ່ອຍແຮງເຮົານະ ເຮົາສອງຄົນຍົກບໍ່ໄດ້ນະ ເລີຍຫາອ້າຍນ້ອງໃນແຖວບ້ານມາຊ່ອຍເຫຼືອແຫຼະ. ບັດນີ້ເພິ່ນຍົກຂຶ້ນໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຊ່າງເພິ່ນວ່າ ເຮັດໄດ້ສອງຄົນແຫຼະ ພວກອ້າຍນ້ອງຜູ້ທາງບ້ານເພິ່ນເມືອກ່ອນ ເພາະວ່າວຽກການເພິ່ນຫຼາຍນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນີ້ນະ ວຽກໃຜວຽກມັນນະ.
ໂອເຄ.
ໂອ້
ຖ້າຂຶ້ນສ່ຳນີ້ໄດ້
ຫຼາຍເຕີບຢູ່ດອກ.
ອໍ
ຄັກຢູ່.
โดย
คักแล้วส่ำนี้คักแล้ว
งามงามงามซั่นเนาะ
โดย
โอ้ บ่ได้น้อย
ແລະທ່ານເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ງາມກໍໄດ້ຂຶ້ນຊ່ຳນີ້ແຫຼະນະ.
ໄດ້ອອກມາອີກເດ້ ເພາະວ່າມັນມີ
ໂດຍ ຍັງຫົວຄະໄດແຊກຢູ່ພີ້ເດ້ ຄືທ່ານວ່າແຫຼະ ມີແຊກມີຫຍັງຢູ່ພີ້.
ມັນບໍ່ໄດ້ນ້ອຍໄດ໋.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍເດ້ທ່ານເອີຍ ສ່ຳເຮືອນຜູ້ຂ້າຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ.
ລວມໝົດແລ້ວ ອັນຊື້ບ້ານນີ້ນະ 1,500,000 ເນາະ.
ລ້ານຫ້າ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍ
ຮ້ານເພິ່ນຢູ່ໃສກໍແມ່?
ອັນທີ່ອັນຮ້ານຂາຍນ້ຳມັນນີ້ເດ້ລູກ.
ເອີ ຮ້ານ
ຮ້ານນະ ບໍ່ ຮ້ານນີ້ເຫັນຢູ່ນີ້ ທ່ານກໍໄປ ມັນມີເບີໂທຂອງເພິ່ນບໍ່ແມ່ນບໍ່ຢູ່ນີ້?
ເອົາເບີໂທກໍໄດ້ນະ.
ອໍ ເຮົາໂທໄປຫາເພິ່ນກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ ເອົາ ປ້ຳນ້ຳມັນໃນດົງເຫັນເດ້ທ່ານ ທາງແວ່ເມືອງໜອງປາກຊ່ອງເດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນມີຮ້ານເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນ ເລີຍມາກໍໄປປ້ຳນ້ຳມັນຫັ້ນນະ.
ຖືວ່າສົມບູນ.
ໂດຍ.
ແໜ້ນ
ເພາະວ່າ
ໂອເຄແລ້ວ ໄດ້ໄມ້ 6 ແມັດ.
ໂດຍ ວ່າໃຈເອງກໍຍັງດີ ແຕ່ວ່າມີເງິນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຝາກມາໄວ້ ແຕ່ໂດນຢູ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່ານັ້ນກໍ
ໂດຍ ໂອ້ຍ ໄດ້ຂຶ້ນຕົງນີ້ກໍດີແລ້ວ
ເນາະ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ຫົກໂຕນີ້ກໍ
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຊ່ອຍສ່ຳນີ້ກໍ ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ທ່ານ.
ແສນໜຶ່ງ 250,000 ບໍ່ເນາະ?
ມີ
250,000.
ຈັກໂຕສ່ຽວບໍ່ ລວມມາເບິດມື້ວານນີ້ 10 ໂຕ ຫົກໂຕ ລ້ານປາຍ.
ລ້ານຫ້າ.
ບັດນີ້ເປັນພວກຄືຊິອອກໂຍມັນນີ້ກໍເອົາໄມ້ໜ້າ 10 ນີ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ຂຶ້ນເທິງ
ເບົາແລ້ວ.
ແລ້ວກໍມີແຕ່ບອກເດີ ບໍ່ໄດ້ຄຳວ່າ ວ່າມັນຂາດເທົ່າໃດກັນເນາະ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ໂດຍ.
ເປັນແຕ່ວ່າພວກງົບສັງກະສົງກະສີເຮົານີ້ກໍຍັງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນ ແມ່ນທ່ານ.
ອັນນີ້ຄືແບບວ່າ
ພວກໄມ້ສອກໄມ້ເສັ້ນຫຍັງກໍຍັງ ໂອ້ຍ ຍັງຫຼາຍທ່ານເອີຍ.
ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງຫຼາຍຢ່າງຢູ່.
ໂອ້ຍ ຄ່ອຍເຮັດໄປເລື້ອຍໆທ່ານ.
ແມ່ນ.
ຄ່ອຍຊ່ອຍເພິ່ນໄປເລື້ອຍໆ ຄືວ່າແຫຼະ.
ມັນກໍຊິໄດ້ງ່າຍເນາະ ວ່າມັນບໍ່ພໍຫຍັງເຮົາກໍງ່າຍໆນະ.
ໂດຍ ແມ່ນໆ.
ຄັນເສົານອນຢູ່ແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ເດ້. ຕັ້ງແບບນີ້ແຫຼະຖືວ່າ
ໃສ່ນີ້ຂຶ້ນໄປເທື່ອລະໜ້ອຍທ່ານເອີຍ.
ຄ່ອຍໄປ ໄດ້.
ໃສ່ຊັ້ນເທິງແລ້ວ ຍັງແລ້ວຄ່ອຍມາໃສ່ເສັ້ນໃສ່ຕົງນຳຫຼັງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພື່ອພໍກຳລັງກະສີຫຍັງນຳຫຼັງນະທ່ານ. ຕາມທ່ານຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຄືວ່າແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຄ່າສ້າງນີ້ດຽວຊິໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນເດີ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພີ່ມດີກວ່າ ເຮືອນລາວ
ເອີ ບໍ່ ທ່ານເພິ່ນວ່າຂໍເພີ່ມແດ່ບໍ່ໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. ບໍ່ ເອົ້າ ເອີ ເພາະວ່າທ່ານສັ່ງ
4 ແມັດ
4 ແມັດຄູນ 4 ແມັດ. ເອີ ບັດມາບັດນີ້ມາ 6 ແມັດຄູນ 5 ແມັດ.
ມັນບໍ່ແມ່ນ
ມັນກວ້າງຫຼາຍທ່ານເອີຍ ມັນຫົວບໍ່ໄດ້ມາທ່ານ ຄືວ່າແລ້ວມີລູກຕອກລູກຕິ່ງຫຍັງນະ ເພິ່ນຊິທຳມະດາ.
ງົບຄ່າສ້າງກໍມີແຕ່ 3 ລ້ານບາດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຂໍເພີ່ມນະບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເພີ່ມເທົ່າໃດອະ?
ຮະ?
ເພີ່ມເທົ່າໃດ?
ໂອ້ຍ ເທົ່າໃດກໍເພີ່ມ ໄດ້ສຸດແລ້ວແຕ່ລູກແຫຼະ.
ເອີ ສຸດແລ້ວແຕ່ທ່ານເພີ່ມນະ ແຕ່ໃຫ້ເກີນ 3 ລ້ານ ຄືວ່າແຫຼະ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນນະ 4 ແມັດຄູນ 5 ແມັດບໍ່ເຈົ້າ? ເອີ ບັດນີ້ 5 ແມັດຄູນ 6 ແມັດ ມັນເພີ່ມ ມັນຍື່ນນີ້ນະ ຍື່ນແມັດອອກອີກ ມັນເປັນຫຼັງໃຫຍ່ເດ້ບັດນີ້ທ່ານ ຄືທ່ານເຫັນແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າ
ຕັ້ງຊອຍ
ສ້າງຕົວ ເອີ ຕັ້ງຊອຍແມ່ເຖົ້າເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າຖ້າວ່າສ້າງຕົວກໍທ່ານເຫັນໝົດແລ້ວວ່າຫຼັງນ້ອຍຫຼັງໃຫຍ່ກໍທ່ານເຫັນໝົດແລ້ວນະ ແຕ່ກໍເພີ່ມນຳທ່ານນະ.
ຈ່າຍໄປຕາມຂັ້ນຕອນ.
ຕາມຂັ້ນຕອນຂອງທ່ານນັ້ນແຫຼະ.
ເພີ່ມນີ້ກໍທາງບໍ່ແຊນເອງກໍຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່າ ໂດຍ ເຮົາມີງົບເຂົ້າມາເຮົາກໍຊິເພີ່ມໃຫ້ເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ກໍຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ເພາະວ່າມີງົບແຄ່ 3 ລ້ານເທົ່ານັ້ນ. ເພາະວ່າຖ້າມີເຂົ້າມາກໍຊິເພີ່ມໃຫ້ເນາະ.
ດຽວຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ທາງອັນນ່າ FC ເນາະ ຫາພິຈາລະນາເບິ່ງເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຮົາກໍຢາກໃຫ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ ວ່າຄິດເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ?
ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຫວັງ
ຊ່ອຍໆກັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າຫາຄ່າສ້າງນີ້ຊິຈ່າຍເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ເພາະວ່າດຽວໃຫ້ເຮືອນຊານເຮົາໄປອັນນັ້ນກ່ອນເນາະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໄດ້
ເພາະວ່າ ອາດຈະຈ່າຍເພິ່ນເຄິ່ງໜຶ່ງນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນມີກຳລັງໃຈເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ກຳລັງໃຈແລ້ວ ກຳລັງຂຶ້ນແລ້ວ ບໍ່ມີກຳລັງໃຈ. ໂອ້ຍ ທໍ້ໄດ້ບາດນີ້ ມັນແດດເດ້ທ່ານເອີຍ. ຊິໄດ້ທ່ານເອີຍ ຄືທ່ານເຫັນນີ້ແຫຼະ ວ່າຫຼັງນ້ອຍຫຼັງໃຫຍ່ກໍທ່ານເຫັນແລ້ວ
ຄ່າສ້າງກໍມີຢູ່ 3 ລ້ານນີ້ນະ ບໍ່ແສນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຈັ່ງໃດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຕ່ 3 ລ້ານນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນທ່ານເອີຍ ເພື່ອໄມ້ເພື່ອຕອກຫຍັງຫັ້ນເດ້ ຂອງທ່ານເອີຍ ເຂົ້າໄປດົງເຫັນຕໍ່.
ຈ່າຍໃຫ້ເພິ່ນເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເປັນສ່ວນເງິນ ສ່ວນເງິນຄ່າສ້າງນີ້ເປັນເງິນທາງອັນແມ່ເຄນຮາວາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ ຂອບໃຈເດີແມ່.
ຂອບໃຈເດີແມ່ເຄນເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ຄ່າສ້າງນີ້ເນາະ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ຂອບໃຈ
ລູກຫຼານຊີ້ແຫຼະ ທຸກຍາກປາກໝອງ ຄືແມ່ເຫັນນີ້ແຫຼະ
ເນາະ.
ເພິ່ນກໍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງວ່າເຮືອນສ່ຳໃດ ຍັງສ່ຳໃດແຫຼະ. ຄືແມ່ເຫັນເນາະ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງນະ ເຮືອນແບບໃດກໍແມ່ເຫັນໝົດແລ້ວ ມຸງຫຍ້າບໍ່ ມຸງຫຍັງບໍ່.
ດຽວໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນມອບໃຫ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊ່າງເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ ໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນໂຕນີ້.
ໂດຍ.
ຈ່າຍເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ໃຫ້ມີລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ.
ດຽວໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງແລ້ວ ຜູ້ຊ່ອຍເຫຼືອກໍໄດ້. ຜູ້ຂ້າທຸກຍາກປາກໝອງ ເຈົ້າກໍເວົ້າໄປແລ້ວແຫຼະ.
ຍາກປາກໝອງ.
ເຮົາກໍເບິ່ງແຮງເຈົ້າກໍໄດ້ ກໍທຸກຍາກແບບນີ້ແຫຼະ ກໍເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ມີກວ່ານີ້ເດີ ສາ
ທຸ. ໃຫ້ຈ່າຍເຄິ່ງໜຶ່ງໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນ.
ເນາະ.
ໃຫ້ແມ່ຢູ່ພຸ້ນ ເພິ່ນຊິຊ່ອຍເຫຼືອເງິນກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງແຫຼະ.
ຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າ.
ມັນຄົນຍືນແຫຼະ ເຮັດໄດ້ແຫຼະ.
ຄັນລູກຫຼານບໍ່ມາຊ່ອຍນີ້ ເຊົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ.
ແກເຊົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ ທ່ານເອີຍ ຄືທ່ານ
ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ສ່ວນໜຶ່ງຕ່າງຫາກເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກໍ
ໂດຍ
ຊິເອົາໄປຈ່າຍ
ຈ່າຍຄ່າໄມ້
ຄ່າໄມ້ນີ້ເປັນເງິນຂອງທາງພະຄູອຸດເນາະ ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສ່ວນທີ່ວ່າຊິໄປຈ່າຍຄ່າໄມ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈ ມົກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍ
ໆ. ໄປຊື້ອັນນີ້ຄືປູບໍ່?
ໄດ້ກະປູແສນໜຶ່ງ ໄດ້ 3 ໂລ ຂ້ອຍຖືເມືອຖືມາຢູ່ນີ້.
ເດ້
ຈ່າຍແລ້ວ.
ນີ້ຄື
ແມ່ມິນ.
ຮະ?
ເອົາ ຄືຈັ່ງວ່າຝາກໄວ້ນຳໃຜເນາະ?
ນຳຂ້ອຍກໍໄດ້.
ໂດຍ ນຳເຈົ້າບໍ່ ເພິ່ນບອກນະ.
ໂດຍ ຢູ່ຫັ້ນກໍໄດ້.
ເມຍສ້າງແລ້ວນະ
ເມຍສ້າງນະ. ນອກຈາກເມຍສ້າງແລ້ວ ພາກບວດຫັ້ນກໍແມ່ນ.
ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເປັນເງິນທາງອັນພະຄູອຸດເນາະ ເພາະວ່າຊິເອົາໄປຈ່າຍຄ່າໄມ້ພ້ອມເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຊິຈ່າຍເງິນຄ່າເຫຼັກຕະປູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຊື້ຕະປູວ່ານີ້ແສນໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍ
ໃຫ້ທາງເມຍເຕັງມາຮັບບັດ.
ດຽວຈະເອົາໄປຈ່າຍຄ່າໄມ້ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຫຼືອເທົ່າໃດ ດຽວທາງມັນຈະຊິແຈ້ງ
ປູ 3 ໂລແລ້ວກໍຍັງ
ໂດຍ ຖ່າຍໂລດທ່ານເອີຍ. ແລ້ວສືບໂລດ ແຕ່ຕອກມາເບິດຫຼາຍແລ້ວ.
ມີແຕ່ບັດທີ່ຕອກແປດຕອກຫຍັງ ຈະຊື້ແຕ່ປູຫົກ ຈັ່ງວ່າ
ຕະປູຫົກ ຂຶ້ນໂຄ້ງມາເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າ
ອັນນີ້ຕະປູໃຫຍ່ຕອກອັນນີ້ທ່ານເອີຍ.
3 ໂລ.
ໂດຍ
ໂດຍ.
ເອົາເນາະ
ຕອກແປດປູແລ້ວຕະປູຫ້າ.
ອັນນີ້ໄວ້ໃຫ້ຝາກໃຫ້ທາງງານຄ່າຕະປູພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ຂາຍຕະປູ.
ເອົາ ຂອບມຸກຂອບໃຈເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ.
ການແຕ່ລະຄົນ
ແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອແຕ່ລະບ້ານລະບ້ານ.
ເມືອຮອດໃຕ້ກໍໃຫ້ກັບບ້ານກັບຊ່ອງດ້ວຍຄວາມ
ບ້ານກັບຊ່ອງດ້ວຍປອດໄພແຫຼະ.
ໄປມື້ໜ້າ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເພິ່ນຫາເງິນຫາຄຳກໍໄດ້.
ເພິ່ນເສຍສ່ຳໃດໃຫ້ໄດ້ກວ່າ
ໂອ້ ໃຫ້ໄດ້ກວ່າເກົ່າແລ້ວເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ. ເພິ່ນມາຊ່ວຍເຫຼືອສ່ຳນີ້
ເສຍສ່ຳໃດໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ກວ່າເກົ່າ.
ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເຮັດເອງກໍບໍ່ໄດ້ສ່ຳນີ້ດອກ ນອກຈາກເງິນຂອງ
ເປັນປີແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ
ຊ່ວຍເຫຼືອແລ້ວ
ມາ ເລີ່ມມານີ້ກະ
ໂດຍ
ທາງບໍ່ແສນກະສຸດແຕ່ຢາກໃຫ້ໄລ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນ
ໂອ້ ດີໃຈນຳ.
ໂອ້ ດີໃຈນຳແລ້ວ ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ເຮືອນແມ່ຄຳແມ່ເຖົ້າຕານາຍ
ຢາກໃຫ້ໄດ້.
ສຸດແຕ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄລ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ເຕັມໃຈແລ້ວແມ່.
ໂອ້ ເຕັມໃຈແລ້ວ
ເຕັມໃຈແລ້ວ ນອນກໍຈັ່ງບໍ່ຢາກຫຼັບແລ້ວ ຕື່ນເຕັ້ນ ບໍ່ເຄີຍມີ
ເຕັ້ນແລ້ວ ບໍ່ເຫັນເລີຍ ນີ້ວ່າຊ່ວຍເຫຼືອໄດ້ສ່ຳນີ້ ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບໃນຫຍັງວ່າ ຫຼັງຊ່ຳນັ້ນຊ່ຳນັ້ນ ຕົກລາຄາເທົ່ານັ້ນ ໂອ້ຍ ມາສ່ຳນີ້ ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາແລ້ວ ທ່ານຊ່ອຍສ່ຳນີ້ກໍ
ອັນນີ້ 5 ຄູນ 6 ເນາະ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ບາດນີ້ຄືຍັງບໍ່ໄດ້ຈັດແຕ່ງ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງນະພີ່ນ້ອງ.
ຍັງ
ຍັງເບິ່ງແບບເຊຢູ່ເນາະ ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຈັດ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ໄມ້ຫ້ອຍເທິງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ ຕີນ
ໄມ້ຫ້ອຍເທິງ ໃສ່ ເສົາຍັງບໍ່ໃສ່ທ່ານເອີຍ.
ຕີນເສົາພຸ້ນເນາະ.
ເສົາສິວຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ເພາະວ່າຄັນເຮົາຊິໃສ່ບາດດຽວ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງເຮົາມາຍໍຊ່ອຍ ໄປກໍມີວຽກ
ມີວຽກຫຼາຍ.
ຈັ່ງຄ່ອຍເຮັດເອົາ
ໄປກໍແລ້ວ ໄປບໍ່ມັກໃຜມັນແຫຼະ.
ໂດຍ ແລ້ວພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຕະບໍ່ນີ້?
ຍັງແລ້ວທ່ານ.
ໂອ້ ພາກັນໄລ່ກິນຫຍັງກິນແລ້ວ?
ຊິຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງທ່ານເອີຍ ບໍ່ມີຫຍັງກິນເດ້ ເພິ່ນກໍທຸກຍາກປາກໝອງ ຊິບັງຄັບເພິ່ນກໍບໍ່ເປັນ ເພິ່ນຫາຫຍັງໃຫ້ກິນກໍກິນໄປ ຖ້າບໍ່ມີກໍແຈ່ມ ບັກເຜັດກໍຈ້ຳໄປດອກ. ວ່າກໍຄວາມຄິດຄວາມເຫັນຄົນ
ບໍ່ໄດ້ອັນວ່າຊື້ຂອງກິນມາຊ້ຳເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຫຍັງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຫຍັງ ຄືທ່ານເຫັນນີ້ແຫຼະ ຊິກິນຫຍັງ.
ບໍ່ ດຽວຊິເອົາເງິນໄປໃຫ້ ເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ຂອງກິນເດີເດີ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໄປຊື້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນີ້ກໍເປັນເງິນຂອງພະຄູເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ດຽວ
ໂອ້ຍ
ເອົາເງິນໃຫ້ແສນໜຶ່ງໄປຊື້ຂອງກິນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ມາເນາະ. ເອົາເນາະ ໄປຊື້ຂອງກິນມາສູ່ກັນກິນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ດີມີແຮງເດີ.
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ
ໄປບັດນີ້ເນາະ ເນາະ.
ອັນນັ້ນຈຳປາກໍເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ໂອ້ຍ ສາທຸ.
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກໍໄດ້ ທາງບໍ່ຈິດເອງກໍພາທຸກຄົນເນາະ ມາເລາະເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຜົມກໍນີ້ກໍສຽງຍົວໆແດ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກຊິບອກວ່າຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໃຜກໍດີມຸກດີໃຈເນາະ. <laughs> ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮືອນເນາະ ຂອງທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມອບໝາຍງານໃຫ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ປາໂຕ ງາມຄັກງາມແນ່ ແລ້ວກະຄັນວ່າແລ້ວນີ້ຄືຊິຄັກເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າເຮືອນຂອງເພິ່ນຕັ້ງຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກະ ເອົາເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະເລື່ອງງົບເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງງົບນີ້ຄືຍັງບໍ່ທັນພຽງພໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຍັງຫຼາຍແນວຢູ່ເນາະ ຫຼັງຄາແດ່ ເລື່ອງໄມ້ເລື່ອງຕອກນຳແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືຊິຫຼາຍແນວຢູ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍລໍຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຟັງເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພິຈາລະນາເບິ່ງເດີເນາະ.
ເດ້ງຂຶ້ນເດ້ງລົງ.
ໂອ້
ໃສ່ຕີນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ໃສ່ໂຄງແຫຼະ.
ໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ງາມແລ້ວ ງາມແລ້ວ. ມື້ນີ້ເຮັດຫຍັງແດ່ຊະມື້ນີ້? ຊິເຮັດຫຍັງອີກຕໍ່ໄປ?
ໃສ່ໄມ້ຫ້ອຍເທິງນີ້ເດ້.
ຕົວເທິງຫັ້ນບໍ່?
ໃສ່ໄມ້ຫ້ອຍເທິງ ເທິງແລ້ວກໍຊິເຄິງເສົາເດ້ ຕີນເສົາ ໃສ່ຕີນເສົາ ຊິຈິກຕີນເສົາໃສ່.
ມີແລ້ວ ອຸປະກອນເຮົາມີຮຽບຮ້ອຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ມີເບິດທຸກຢ່າງ ຄົບ.
ຄົບເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນຊ່າງ <laughs> ຊ່າງ.
ແລ້ວກະເລື່ອງໄມ້ປວກໄມ້ແປ້ນເຮົານີ້ຍັງເດ້ເບິ່ງນີ້ເນາະ ບໍ່ຊົງຊິພໍເນາະ ບໍ່ພໍດອກເນາະ.
ວາງຫຍັງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈະຊິໄລ່ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າຊິໄລ່ແລ້ວຈັ່ງຊິ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຄືວ່າເດີເນາະ ສົມທົບກັນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍເນາະ ຈາກທີ່ບໍ່ຈິດເບິ່ງນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພໍຫຼາຍຢ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ທາງອັນນ່າເຮືອນຊານເນາະ ຂອງທາງແມ່ເພິ່ນມີບ່ອນພັກບ່ອນເຊົາແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືເຫັນແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ປົບໃຕ້ປົບເໜືອຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຄົງຫຼັງຄາຂອງເພິ່ນກໍໄດ້. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີຊ່າງເດີເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອົາ ນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ອ້າຍ ຄັກແນ່ດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ເອົ້າ ສະບາຍດີ ອ້າຍຕຸງເພິ່ນເດ້?
ເພິ່ນໄປວຽກເດ້.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ເອົາ ໂອເຄຊັ້ນເນາະ ສູ້ໆ. ກະຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີເນາະ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງໃຈປາດຖະໜາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດເງິນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນເດີເນາະ ຄິດຄຳກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ຄຳ ໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນດ້ວຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ. ເຊິ່ງທາງບໍ່ຈິດເອງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແບບວ່າບໍ່ຈື່ປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື່ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ. ມີແຕ່ວ່າ ໂອ້ ດີໃຈຫັ້ນແຫຼະທີ່ວ່າໄດ້ຝາກເງິນຝາກຄຳເນາະ ມາໃຫ້ທາງບ່າວແສນເພິ່ນເນາະ ດຳເນີນການໃຫ້. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ແລ້ວເດີ ໃກ້ແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກໍລໍຕິດຕາມຮັບຊົມຕອນຕໍ່ໄປ ໜ້າຕາຊິອອກມາແບບໃດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂດຍ ເອົາ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ທາງບໍ່ຈິດເອງຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.